เชีย เธอสั่งให้รู้ เชีย
ไม่คือข้างหน้าแบบมีบางส่วนที่กูทาเป็นสีเขียวไปแล้ว
อืมไม่รู้ว่าเนี่ยข้างหน้าเป็นสีเขียวข้างๆเอ้ยข้างหน้าเป็นสีน้ำตาลข้างๆเป็น
ทำให้ใจ
ไม่เขียวตัวเขียวตัวนี้เอาตัวนี้เขียวตัวนี้เขียว
วนเปลี่ยนไปแน่นอน
เออ
ที่แบบ
เอาเลยมาเลย
กำลังทา
อืม
ถึงจะเหน็บหนาว
นี่
เหงาเพียงใด
เชีย
ให้กูเชิญหรือมึงเชิญ
มึงใครก็ได้ แต่ว่ามึงต้องมาช่วยกูฆ่าไอ้เปรตนั่นก่อนอะ
อะไรไม่ไม่ฆ่าตายอ่ะ
ไอ้
เออว่าว่ามามามาเพชรเกาะใหม่ดิเกาะเกาะมันหลุด
ไม่ไม่ฆ่าตายละ
เอาไหนแม็กแม็กนาโม้โร่นะ
ไอ
เสียแล้ว
เกาะ
เออ
เขียว
หลังเกาะหลังสีเขียว
แม็กนามา
สู้ๆนะ
เกาะหลัง
โร่สามดาว
หลัง
กูบอกเลยสู้ๆนะ
ทำไมมึงต้องช่วยกูสู้ไม่ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวกูสู้ด้วย เดี๋ยวกูขอ <laughs> กูขอ ramp up weapon เลยเฮียนั่นเลย
ได้ละ เชียโคตรเนียนอะโคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรแซง
มียา buff เฮียอะไรมึงก็แดกให้หมดแล้วกันกูแนะนำไว้เลย
ไปก็ไป
ได้เลยครับ
มันไม่น่าพอ
มึงมึงเคยกินยา buff ไหมเนี่ยหรือเคยกินแต่ยาเลือด
ยาบับมีด้วยเหรอ
มีไอ้สัตว์ไปค้าดิเผลอๆมันมีให้มึงด้วยซ้ำ
อ๋อ อ๋อมันไม่มีแล้วหลังการบอกเพื่อน
ไปดูดิมันมียา buff อยู่ไปดูหน่อย
เฮ้ยมันมีอัปเดตมอ
ใน
เออ
ไซค์มาแน็กเลยมาดูมา
inventory มึง
spoil มาดูมาดู
มาค้าก่อนนะ
craft ก็ได้แต่มึงลองไปดูใน
มาดูว่ามาดู
inventory ก่อนมึงอาจจะมีอยู่แล้ว
ลองกดที่ True View อะแล้วกดคำว่าหน้า
buff ทั้งหลายอะ
motorbike เห็นคันไหม มันอัปเดตมอไซค์ใหม่หรือว่ามันคือของแต่ง
เมฆพิเศษอะไรเนี่ยไม่มีเลยออนมี
ใหม่วะ
potion อะไรอยู่เนี่ยเพิ่ม
น่าจะ
คล้าย
ความสามารถธรรมชาติของคนในการ
น่าจะหลังจากใส่
ๆมันคล้ายๆมอไซค์เก่าวะ
รักษา
ที่ดีๆหน่อยก็คืออ่า
ไม่รู้อะ
อาจจะเป็นหลังจากใส่ของแต่งก็ได้
อ่าไอ armor skin แล้วก็ demon drug อะ
อะ
เพิ่ม damage เพิ่มเกราะ กับ energy drink
ครับแม่ง
ที่กูแดกมีห้าตัว
ไม่มีแบตอ่ะเพื่อนลงไปดูให้หน่อย
มี armor skin demon drug energy drink dash juice immunizer
เออกู ได้ ถอยถอยถอยมา
ส่วนพวกผงต่างๆเอาแล้วแต่
ถอยถอย
ผง
ถอยไม่ได้
ดันหน้าไปหน้าไปหน้า เอาต้องให้คนช่วยกันรุนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไหม
แต่ยาพวกนี้มึงต้องแบบมีการ trade ด้วยนะมัน craft ยากอยู่
อ่ะ รุนรุนรุนข้างหน้าโคตรรุนข้างหน้า
ดูนั่น
เอ้า เอ้าทำไมถอยได้วะ
ไม่รู้
เพราะว่าน้ำหนักมันเกินนะ
อ๋อมันกลัวลงหรือเปล่า
อ๋อแล้วทำไมขาเป็นไรอะกู
แล้วขับไปข้างหน้านะ
<laughs>
ป่ะป่ะป่ะ
ฮะ
ขาเป็นไรอะไม่รู้เหมือนกันอะ
กดแท็บดูอาการดิ
ไม่มีอะไรเลย
เชื่อไหมครับ
เติมแล้วเข้าไปดิ เฮ้ยรถพวกมึงติดเกราะกันแล้วเหรอ
เออ
เย้
เจ็ด
<laughs>
ไม่ได้ละ
แต่เอ้ยนะกูไม่รู้กูเลยกูเปิดไฟอยู่หรือเปล่า
เข้ามาแล้ว
อืม
กด X ดิ
ได้ยาบัฟยังอะ
กดอีกแล้ว
เคยใช้มั้งอะ
แล้วมันแบบไม่ขึ้นเลย
คือมึงตีบอสไปหลังๆอะมันต้องใช้นะ
โอเค
ห้าดาวหกดาวอะ
ขับวนอยู่นะ ไม่เคยแสดงว่าเปิดอยู่
แมกนาโบโลแพ้อะไรแล้ววะน้ำกับไฟฟ้า
น้ำกับอืม
แค่เปิดอยู่นะเปิดอยู่
ขึ้นมาวัน
สถานะไฟไม่ได้อะ ไม่ขึ้นเลย เอาลองดู
ใช้ดาบระเบิดก็ได้มั้งไม่เป็นไรหรอกมันต้านระเบิดปะวะหาแบบ
อืมหายแล้วกูแม่งเออเดี๋ยวแถวบ้านเรามีแม่น้ำเนี่ยจะตกลงตกปลา
ใช้น้ำเดี๋ยว
เหรอมา
ช่วยรุนช่วยรุนโก้มาช่วยรุนมา
โอ้ย
มันแพ้น้ำ
กด push start ก็กด
อืม
push start
ใช้ดาบระเบิดดีกว่าดาบระเบิดกูมันมีติดบัฟเอาไว้ฆ่าแมกนาโมโลอะ
มามาพร้อมยัง
เอาเด็ก
อืมพร้อมละ
เอฟจีกูจะหมดแล้วอ่ะ
ตาม
อืม
ไป
กดพร้อมเลย
กดเองสิขอร้องอะเกม แม่งแบบ
รอว่า
มึงมึงเอา
สถานะสถานะ
เป็น
ยาที่กูบอกมาแล้วใช่ปะ
ไฟไม่เปิดอยู่
ไม่บางอันกูห้ามไม่ได้ทีกูต้องไปหาของอ่ะ
ตัวไหนอะอิมูไนท์เหรอ
ไม่ทุกอันเลยไม่รู้อันไหนบ้างโอ้ยถ้ำลาวาไม่เคยมาที่วะ ดึงเก็บแม็กก่อนแล้วกันมึงไปติดอะอะไรเนี่ยคัดสินข้ามแม่งเลย
ได้ยังวะเพื่อน
ถ้าเป็นในถ้าเป็นในปกติมันจะไม่ใช่ลาวาเคฟนะ
เชี่ยวันถ้างั้นถ้า ranger ใส่ของก็แปดแปดไอ้นี่เลยดิวันแปดกล่อง
เฮ้ยยาบัฟ
เดี๋ยวกูไปเก็บของอ่ะ
ยาบัฟบางตัวเป็นยาบัฟถาวรนะบางตัวไม่ใช่ถาวร
ไม่ขึ้นเลยวะ
เยี่ยแปดกล่อง
โอเคเดี๋ยวกูเดินเก็บแม็กก่อนมึงไปตีกันกันเลยหรือมึงก็ทำกัน
ทำไมไม่ขึ้นวะ
ไม่กูก็เดินเก็บเดินเก็บไอ้แมลงก่อนมั้ย
โอ้ไฟอ่ะ เอาเพิ่งนะ
ไม่งั้นตีไม่รอด
นก มันคือนก
กูมีแผนแล้วโอเคนึกออกแล้วนี่มามามากูกูนึกออกแล้วเพื่อน
เหรอ
จะขับเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หยุดหยุดหยุดก่อนออกมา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 
เจอนกตรงไหนเนี่ย
อ๋อมึงเก็บนก
กินเลย
ไม่ไม่ไม่ใช่นกนี้
กูเพิ่ง กูเพิ่งคิดได้
หมายถึงว่านกที่มึงเรียกว่ามันไอ้แมลงอะคือนก
แบตอยู่ไหนอะ
เพิ่มเลือดเพิ่ม
นี่ไง
stamina นะ
เออนั่นแหละนก
เออวิ่งเก็บกูวิ่งเก็บ
ไป
กูต้องเดินเก็บแมปก่อนไม่เคยมาที่
นี ไปจบ
กูเก็บ map ยังไม่ครบเลยกูจะบอกเออ
แบบ
ไปเพื่อน
นั่นนะกูเดินเก็บให้หมดเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้เลือดหมื่นกว่าเลยวะ
โกโก้อ่ะ
เฮ้ย
ไม่มี airdrop
อะไร
เราไม่ไปทันแล้ว
แร่อะไรหินติดไฟความร้อนจางๆโอเค
ได้หรอกออกมาหรอกไปดิ
เว้ยดิที่เนี่ยมามามา
น่าจะมีคนอะ
มาไอมาลาใช้อ่ะมันเยอะมากนะ
รถไฟอยู่ไหม
คือขุดคือได้อันนั้นแน่นอนร้อยการันตีร้อยเปอร์
แล้วเราจะ ranger ไปยังไงดีวะ
เมื่อกี้คนแล้วไม่เห็นได้เลยโกหกเนี่ย
แบตเตอรี่แม่ง
เออไม่ได้
ศูนย์มีค่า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 เคเบิลไหม
ไปเคเบิล ไม่มี
น่าจะไม่มีคนเอาวะกูถือปืนแล้ว
ชัวร์หรือเปล่า ไว้ใจ
โอ้ยกิ้งก่าลิซาร์ดไฟเออร์
รู้ได้ไง
อืมกูโก้ใส่โม่งใส่แว่นอ่ะฮะ
อุ้ย ขับยากเหรอ
หนักเหรอ อ๋อหิมหิม
ไม่ ไม่หรอกเมื่อกี้มันกูกดเลี้ยวแต่มันเลี้ยวไม่ไปอ่ะ
หิม หิมะด้วยนะเพื่อน เฮีย แม่งโคตรดีอะ
ตอนนี้กูอยู่หน้ามันละ
มิสเตอร์บีอะไรคือ
เออคนรถมิสเตอร์บีนอ่ะมันต้องมีแบบต้องมีที่นั่งข้างบนอ่ะนั่งแล้วก็ขับควบคุมจากข้างบนอ่ะ
เอ้าแล้วมึงมาชนกูหาโคตรพ่อมึงเหรอไอสัตว์
เอฟเปิดเลยเหรอ
ยังยังยังกูจะไปเก็บแมป
ตอบตอบ
กูเดินมาเก็บแล้วเดินมา
คิมอะไรอ่ะข้างหน้ามึงเห็นปะ มึงเห็นไหม
นะ
คิมคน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 คิม
เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยแล้ว โอ้ย กู
ไอ้เหี้ยแม่งวางไม้ตรงถนน
ขับไปชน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 ไปชนชน
ไม่ได้คิมมันมีไม้บนถนน
โอเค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 ไปไปไปไม่เอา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 
ไม่เอาเหรอ
เออชนไหมชนได้ไหมถ้าชนได้ชนถ้ามีมาอย่าขับ
ไม่อยู่ไหนเหรอ
แล้ว
ได้ได้ได้ อ้าวตายคิม
มึงระวังยิงกู
คิมกูตาย
อ้าวแล้วแล้วแล้วมันเออเดี๋ยวนะ ไอ้กูกูก็ล้มกูมันก็ล้มไอ้กูกูกู
ช่วยกันยิงไม่ได้เหรอวะ
ไอ้กู กูกูขึ้นกูกูกู ไอ้เหี้ยเลย
ไปยิงก็ยิง อ้าวแล้วก็ไม่ยิงอ่ะ
โกยิงโกยิงไม่ทันโกตกใจอะ
ชิบหายแล้ว
ยังกลัว ยังกลัวอยู่เลยอะ
แล้วกู
ใครวะ
โกโกโกแม่งกลัวจัดไอ้เหี้ย
แล้ว วอนชิบหายแล้วเราเปิดกดลง
อ๋อ มึงเปิดกดลงเหรอประตูเลยเปิด
เออ
ประตูเปิดมันเอารถได้
เออ
ไอเช ไอชิบหายแล้วไม่ชนมันไม่ตายด้วยนะ
ไม่ตายตายเหลือคนหนึ่ง
และแล้วเขาทำไงอะ
อ่าก็กดเปิด
เอ้ยเอ้ย
sector อะไรก็ได้แล้ว
มันไม่มันไม่ตายเหรอ
มันไม่ตายมันมีคนเดียวคิม
อ๋อนั่นศพมึงเหรอ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคิมเซิร์ฟนี้มันวางมันวางระเบิดบนถนนได้เหรอ
ฮะ ได้ต้องมีคนเฝ้าได้ได้ต้องมีคนเฝ้า
อ๋อ
อัลลอฮฺอักบาร
เหี้ย
แล้วเกิดไหนอะเกิดบ้านเหรอ
กูเกิดซีสองละ
โอ้เกิดซีสองเกิดบ้านทำไมแล้วก็ไปกู้รถก่อน
เออ <laughs> เมื่อกี้กลัวอะไรเมื่อกี้อะไรอะปกติเขา
ไอ้เหี้ยกูพลาด
แล้ว
ไม่เคยยิงคนด้วยซ้ำอะเห็นคน
นั่นแหละ
อืม
ยิงกันก็งงเลยว่ะ
อยากกี่คนนะไอ้เหี้ยอยู่ไอ้เหี้ย
แล้วโก้โก้ไม่ลั่นไกอะโก้
อยากยิงคนแต่เจอคนจริงก็ไม่ยิง
อืมเหี้ยอะไรเนี่ย พับ
พอเจอคนจริงโก้ไม่ลั่นเลยเมื่อกี้อะโก้แบบยืนจ้องอะนั่งจ้องมันอยู่อะ
พับธนูไหม อืม
ทำไมโก้ไม่ลั่นไก
ขอบคุณนะโกโก้นะ
ไปดี
ไอ้เหี้ยวันกูพลาดจริงหัวกดกูไม่น่าไม่น่าเลยวันโทษโทษ
แล้ว แล้วเมื่อกี้มันอยู่ไหนอะ
อืม
อืมขอบคุณ
โอเคกูเก็บแมปครบละ
แล้วมันชนไม่ตายไม่เจ็บเลยมันไม่เจ็บเลยเหรอกูเห็นมันวิ่งฉิวเลย
กูเก็บได้ครบแล้วแม็กละพร้อมละ
ไม่รู้
แล้วต้องไปส่วนไหนของแมป
ก็ เห็นแถว airdrop เปล่า เห็นเห็นสามแยกปะกูอยู่
ตี
คือถ้า
ใกล้ๆ
แม่งเลยปะ
กูเป็นมันคือถ้ากูเป็นมันนะกูขับรถไปละไม่อยู่ละ
โอ้ยขอบคุณ
แล้วมันแล้วศพเรา drop ไหมอะหรือว่าอะไร
ไม่เจอเลยแร่หมด
ดับสิ
drop อยู่แล้วกู
อืม
ออกนอกรถเลยเหรอ
ของ drop หมดอะ รถก็ไปโก้รถก็หาย
อ๋อมันขับรถแล้วไอ้เหี้ย
แป๊บอยู่ข้างหลังเนาะไปไปไป
มึงมึงถึงแล้วเหรอวะ
ไหนดูสิ
เห็นแล้วกูปวดใจแทนหน่อย
มันยิงใครอ่ะ
เออมันยิงใครอ่ะ
มันอยู่ข้างบนเหรอ ข้างบนแน่เลย
น่าจะไม่พ้นละ
มันเอาบัตรเครดิตเข้าไป
อ๋อทางไหนเนี่ยอ๋อทางนี้
เหมือนมาละ
นี่เนี่ยที่กูเนี่ยมาดิ
อ๋อทางนี้ได้
มันมีเกตเกตไวบัสมันมีเกตไวบัสที่กู
เอ้าทำไมตังค์บัญชีกูไม่เหลือเลยวะ
ไปแล้วขับรถไปแล้ว
อ๋อไม่ทันแล้วมาทางนี้แล้ว
ขับไปแล้วเพื่อน
เออ
กูเกิดตรงทีสามอ่ะ
เจอไหมครับ
ที่ผ่านแล้วกูจะไปไงเนี่ยต้องไปที่มึงใช่ไหม
เอาปืนไปหมด
ไอ้เชี่ย บ้านมันอยู่ไหนวะ
ก็ตรงนี้ได้อยู่ได้บอกว่าเออได้อยู่
ไอ้เชี่ยวอนขอโทษไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
โอ้ไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปตรงที่มึงก็ได้
เอ๊ะแต่ทำไมเมื่อกี้ก็ไม่ยิงก็ก็นั่งดูอยู่
กูนั่งดูไอ้กูกูไม่ยิงไอ้เหี้ย แบบตอนอยู่กับเพื่อนยิงไม่หยุดไอ้เหี้ยเจอคนไม่ยิง
เออ กูกดผิดปุ่มไหมฮะ
มีปืนพกอะไรบ้างไม่มีหรอ
มันอยู่ไหนวะมึงรู้ไหมมันขับ
เกรซไวบักอยู่
มันไปแล้ว
ทางไหน
ไหน
มันขับไปที่ไหน
หายละโดนอุ้ยเหี้ยไม่โดน
ขับไปประมาณแถวแถว safe zone นะเพื่อน
safe zone เหรอ
อ๋อมันตายมันตายคนนึงเว้ย
อ๋อขับไป safe เอามึงเก็บของดิวะ มันขับเข้า safe zone มันก็ไปได้ดิมันยึดไม่ได้นี่
ไม่รู้
หลบให้ดีนะเอฟกูบอกไว้เลย
วันนั้นไลฟ์ไปดูไหนวะ
จัดไป
อะไรที่อะไรวะ
แบบตีบ้างหลบไม่ของกูมันต้องเล่นแบบ hit and run อยู่แล้วแต่ของมึงกูไม่รู้เล่นยังไงก็แค่บอกเฉยๆว่าหลบด้วยบ้างก็ดี เพราะมันไม่ใช่ตีเบาๆไอ้เหี้ย
เอาเมื่อกี้ตายแล้วเหรอ
โอ้โห
ยังไม่ทันทำอะไรเลยตายแล้วอะ
เลือดหมื่นห้าเลยเหรอ
ตัวยาวๆเมื่อกี้ เหมือนอ๋อไอ้เหี้ยไม่มันมีคนเข้ามาไอ้สัตว์
อ๋อ
จะไปขายของ safe zone มั้งคิดว่า
อ๋อใช่เหรอขายของในรถเหรอ
โอ้ยอันนั้นคือพิษหรืออะไร
ไม่ได้เหรอไม่ได้
หรือช็อต
เอ่อ
มั้ง
อ๋อไฟ
ตัวนี้เป็นเฮลเป็นเป็นไฟนรกเอ้ยเป็นไฟเป็นไฟ
มันถอดล็อกได้เพื่อนถ้าประตูเปิดอะ
curse อะ
เออ
ติดตลอดเหรอ
เออว่ะ
แต่มันมันมันจะติดใส่เราแต่จำไม่ได้ว่ามันติดติดสถานะอะไร
มึงมึงวิ่งเข้า
เป็นเทวีสุริยาไหม
safe zone เปล่าวะ
อะไรนะเข็บ
มึงวิ่งเข้าไป safe zone ไปอยู่เหรอ
ก็เราวิ่งไปฝั่ง safe zone
หมายถึงมึงอะหมายถึงมึงอะ
เพราะไม่เออใช่ใช่
ตัดหางมันก่อนก็ได้หางมันก็ปวดอยู่
มันมีกฎห้ามห้ามห้ามดัก safe zone ใช่ปะหรือว่าไม่มี
ไม่ เดี๋ยวกูดูหน่อย
What the fuck
ถ้าไม่มีกูจะได้ดัก คือไม่น่าเลยเพื่อน
เออเราใช้อะไร
เออ
แบบ
ลองซอส
ลองถอด
หน่วยตัดหางไอ้เหี้ยลองซอสเนี่ยโอ้
คือมันไม่มีกฎมันไม่มีกฎไอ้นั่นอยู่ด้วยซ้ำ
กูกูแดกกูแดกยาบัฟก่อนดีกว่า
กูหากฎตรงนั้นไม่เจอเพื่อน
บัฟทั้งทีมอะ
เว้ย
แบบตายไอ้ท่าเนี้ยที่กูบอกวันฮิตคิวได้อะ ท่านี่แหละสัตว์
ด้วยเกาะกูได้เสียงรถแล้วกูได้
มึงมีปืนยัง
มีแค่ปืนลูกโม่ไอ้เหี้ย
บัฟทั้งทีมแล้วไอ้เหี้ยมึงโดนกู
ไม่ได้กูทำอะไรมันไม่ได้แล้วนะ
โอ้ชนแรงจัดเฮีย
เอาเกียร์กู
ไม่ไม่ไม่ฟังมันมันขับนอก safe เข้านอก safe zone ใช่ไหม
มันมันขับไปจนศพเราแล้วเพื่อน
เอฟท่านี้เข้าไปหามันเออจูบจูบมันเลยโอเค
กูอะไรอยู่เห็นไหม กูอะไรอยู่
กูกูก็ไล่อยู่แต่กูดูไม่ได้อะต้องบอลไล่ต้องบอลไล่อยู่ใช่ไหม
เอาเอาไม่มีปืน ดูอะไรอยู่
ผีไปเลยเอ้าโอ้โอ้ใครมาเนี่ย
ให้ให้ให้กูทุบดิให้กูทุบดิ
มาทุบดิทุบดิ
ทูทู damage
เหี้ยกูกูกูจะกด F F กูกดไม่ตามกูจะกด
โอ้ยไอ้เหี้ยมันผ่านออกอีกแล้วไอ้อ้วนเอ้ย
F
พับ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 
ขี่ขี่ขี่ตัวข้างหลังได้ขี่ตัวข้างหลังได้
ชิบหายฮะ
ขี่เลยขี่เลยใครขี่ขี่เลย
มันขับไปไหน
มันชื่อเหี้ยอะไรวะ
งั้นเพื่อนขี่แล้ว
ดูดูคุยสีให้
นี่ไง พี่มารับหนูร้านสี่สองด้วยมัน
เออ
นัวจัดไอ้เหี้ย
อาจจะรู้อะไรอย่างงี้
เออ ขอบคุณมากไอ้เหี้ย
โอ้
ไม่เป็นไรหรอก
ยแรง
อืม
ไม่นึงนะ มันมีอาวุธขายมาวะในร้าน
โอ้ท่าเนี่ยโคตรแรงกูยืนแทงอยู่คนเดียวเลยนะแม่งเล็งกูเนี่ย
มีอาวุธอ่ะ
มีมีขายมีขายอาวุธกดอาวุธไม่มีเหรอ
หมื่นหนึ่ง
แล้วอันนี้เขาไปไหนต่ออะ
จังหวะนี้แหละเก็บของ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 
อะไรนะ
ให้เขาไปไหนต่อ
มาหารถก็ได้
แล้วมึงลองคิดดูอ่ะกูต้องฆ่าไอ้เหี้ยนี่สิบรอบอ่ะเพื่อเอาชุดมันมาใส่อ่ะ
สาม โอ้สามพันบาท
คิดดูแล้วกัน
โอ้
ได้ไข่ดำ
กูต้องฆ่าไอ้เหี้ยนี่สิบรอบอ่ะเกินด้วยไอ้
ใช้ได้เลย
ได้ไข่ดาวขึ้นมาหาแล้วเพื่อน
เหี้ย
ซื้อยามันมาอยู่นิ่งๆดิเพื่อน
ใช้ได้เลยครับ
อ๋อมัน supply box เหรอ
กูชาร์จสแลด
เออ
คนนึกว่าได้หมดเลย
แล้วแล้วมึงได้อะไรเพื่อน
อยาก
กูไม่ได้ซื้อซื้อไม่ได้เงินไม่พอ
เอาเข้าไปจูบเลยเข้าไปจูบเลยเออแหละ
อ๋อครับแล้วโอ
ไม่ไม่มึง ทำไมไปเขียนว่าหนึ่ง้พันอ่ะ
ไม่ละไอ้ท่ากูแบบ
อะไรนะคิม
ตัวอาวุธกูมันตีแบบ มันนั่นอะผ่านทั่วตัว
เออ
เอากูหล่น
ตัวเหมือนกัน
มันมันขับออกจาก safe zone แล้วเหรอ
มันไปไหนเราไม่รู้
ไปทางไหนไปทางไหนกูจะวิ่งตามไป
ไม่รู้ไม่รู้
คนหนึ่งชื่อวีคนหนึ่งชื่อเอฟไอ้เหี้ยเอ้ย
คิดว่าน่าจะวิ่งออกขวาไปตรงเขื่อนอะ
กูมีฟิล์มด้วยนะฟิล์มเป็น
ซ้ายนะ
ขวาขวา
หมา
มีฟิล์มด้วยใช่ไหม
แล้วเขื่อนอยู่ซ้าย
เออฟิล์มเป็นหมี
นี่เขื่อนตรงนี้
ทางซ้ายสี่สองอ๋อ
อันนี้ขวากู
ขวามือ
เอฟหลบท่านี้หลบ
นั่นแหละ อืม
เออ
ไม่โดนอะไร
ขอบคุณ
หลบอีกทีนึง
เจรจาก่อนเดี๋ยวมันคืนไหมอะ
โอเค
ขอขอ
ได้แล้ว
อืม
ก็ลองขอดู
หลบหลบ
เจนี่
ก็แบบ
หลบกำลามแล้วหลบก่อน
ที่สคาม
ไม่ไม่อาจจะขอได้บางทีเขาใจดี
นั่นแหละกูถึงบอกไว้หลบก่อน
แบบ
มัน rage mode แล้วอะถ้า rage mode อะควรจะหลบก่อน เพราะ rage mode อะมันแรง
ไอ้เหี้ย
โอเค
ว่าขอเออขอได้ไหมครับถึงมาเล่น
อ๋อแต่
โอ้
ได้
stamina มันจะหมดด้วยมันเหนื่อย
แตก
กี่วัน
มันเหนื่อย
ยิงแรงมาก
กูบอกแล้วว่าโคตรแรงพอมัน
จริง
rage อะแรงชิบหายเลย
ศูนย์โดนยึดหมด
อย่าตายก็แล้วกันจะได้
อืม
ไม่ตายหรอก
ของเยอะๆหน่อย
เฮ้ยน่าขับเข้าหาแม่งเลยตายด้วยเหรอ
จริงเนี่ย ที่ มันบอกว่าได้
โอ้ยเลือดเลือดเหลือแค่นี้แหละ
ฮะ
อะไรอะไรได้ด้วยเหรอคืออะไร
ไม่หมายถึงแบบมันยิง
โอ้โห นี่กูก่อสามสิบนะเว้ยไอ้เหี้ย
คนละ เขาจะเพิ่งมาเล่นได้แค่สองวันเองขอคืนได้ไหม
ไอสัตว์กดปุ่มผิดไอ้เหี้ยลนเราเพื่อน
กูซาร์แลสหน่อยอ้าวไอ้เหี้ยอดอีกแล้วกู
เหี้ยกูนึกว่ามึงตายเว้ย
ไม่น่าตายนะเพื่อนมันยิงกูได้ขนาดกูขับชนมันแล้ว
เออ ไอ้เหี้ยชนเลยเนาะเกม
ทำไมมืดจังวะ
ก็ลองขอ
อะไรมันให้ของ
ลงข้างล่างเหรอ
อ้อนวอน
มึงคืนมันให้ของมึงคืนเหรอ
อะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่รู้
อะไร
แค่ขอเฉย
แล้วมันให้ไหม
ไม่รู้อะมันยังไม่ตอบเลย
แต่ถ้ากูเป็นมันนะกูไม่ให้หรอก
อืมถูก
ถ้าถ้ากูเป็นมันเฉยๆนะ
เป็นกูเป็นกูก็ไม่ให้ กูขำมันด้วย
ที่มารับหนูมาได้ซีสอง
อืม
<laughs> พี่มารับหนูหน่อยใครที่น้อง
ติมเลยกูไอ้นี่อยู่
เฮ้ย
<laughs> เนี่ยมารับเลยโก้มารับรถไปเลย เผลอๆเอารถไปซ่อมให้ด้วยมั้ง
แล้วใครมันจะไปรู้มาจริงเลย
มันเป็นมังกรเหรอวะตอนนี้
ล้มรอบสองไป
เออ
อืมใครจะไปรู้
ดิเอ อกูล้มรัวๆอ่ะถ้าไม่ล้มรัวๆอ่ะ
แม่งมันมันมาชุดแบบชุดเปล่าเลยนะไม่ได้เตรียมของอะไรมา
ก็น่าจะรู้กันแล้วน่าจะรู้อะ
อาจจะบ้านอยู่ใกล้ๆไม่ก็มีรถ ขับรถมา
กูกูวิ่งมาอยู่หน้าเขื่อนแล้วเพื่อน
กูไม่รู้ว่ามีมันไปทางนั้นหรือเปล่าแต่กูว่า
ไม่คือถ้ามันมันขับ
เอาเน้นๆสองร้อย damage ไปนิ่ม
ไม่มันได้ยินเสียงทางเขื่อนใช่ไหม
ขับไปทางนั้นละ
งั้น งั้นมันก็น่าจะขึ้นทางเส้นเขื่อนอะขึ้นไปดีสองไปลองดูปะ
ๆโอ้
เหลืออาวุธปะ
เตรียมปืนเหรอ
เอฟหลบ
ไม่เหลืออาวุธเดี๋ยว
เจออะไรในฝูงมาแล้ว
อ๋อเราอยู่ เฮ้ยหลบหลบหลบไอ้เหี้ยหลบอือหือเกิดหลบไม่ทันเลยครับ
ปั๊มยาละ
คุณเหรอ
มา ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมมึง
ไม่กิ่งไม้ ซอมบี้
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
เอฟมันเลนโหมดเอ้ฟหลบก่อน
โอ ย
กูว่าคนมากกว่า
แรงแรงแรง
อะไรวะ
อ๋อซอมบี้เหี้ย
ปั๊มยารัว
นี่ตอนนี้เข้าเลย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 
ร้อนมาก
ตอนนี้กูมีอยู่ห้าพัน
ๆตายเรียบร้อย
ตังค์มึงเหลือกี่พันเนี่ย
โอ
แม่งจ้อยตอนเสร็จแล้วอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยกูเหลือจะ
ไม่รู้
เหี้ยไอ้สัตว์ไอเด็กไอเด็ก
เชื่อ
ก็
เหี้ยไอเปรต
ให้ให้โก้ให้โก้โอนให้มึงไหมวันห้าพันอะ
มึงนะไอไอเหี้ย
ไม่เป็นไร
แล้วมึงจะแล้วมึงจะไม่ซื้อรถเหรอ
แล้วเดี๋ยวมึงก็ต้องไอ้เหี้ยนี่อีกสักสิบรอบอ่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวเนี่ยไปพักก่อน
ไม่เป็นไรทำ quest ไปก่อน
เดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อ
เหนื่อยมากกว่าจะได้ชุดเหี้ยเนี่ย
อืม โซนนี้กันไปทีนะ
โอ้โหแม่งของโคตรฟูเลยต้องไปเนี่ย โอ้มีแต่ของ มีแต่ปลาเก๋า
โอ้ย
ในในรถมีอะไรบ้างวะ
ก็ของพวกปืนที่เราฟาร์มมาเพื่อน
ไม่ปืนปืน
รู้ป่ะ มึงรู้ไหมว่ากูเกลียด SCUM อย่างหนึ่งไอ้เหี้ย
ปืนนี่คือ
SCUM แม่งแบบ
อะไร
ตอนเปิดประตูอะคือมึงเปิดไวๆปิดไวๆไม่ได้หรอ
เออช้ามาก
แม่งแบบค่อยๆเปิดอะต้องให้กูโดนยิงก่อนแล้วกูถึงจะปิดได้ไอ้เหี้ยแม่งข่วยชิบหายเลย
เออ
แบบแทนที่จะแบบแบบเอ้ยไอ้เหี้ยเผลอเปิดประตูกดปิดทันที
เจ็บ ทำไม
ดูทุกคนไปเร็วทุกคนไปเร็ว
อะไรเงี้ย
ดูแล้วคือมึงชอบเจ็บมันเป็นเกมนั่นแหละ
แป๊บนึงนะ
นอนพิงผู้ชายไอ้เหี้ย
ไอ ไอวอน ไอวอนไอวอน
เนี่ยนะ กำมัด
ตกเขาตาย ฆาตกร กูจะมาซื้อรถไอเวน